เดี๋ยว
อะไรอะถอดอะไรอะ
ถอดขนตาเลย
โอ้โห
นี่ไม่มีขนตาจะไม่สวยนะลิเก เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ลบคิ้วก่อน
ลบคิ้วทำไมอ่ะ
ลบไง
เออดีกว่าโกนนะมันมีเครื่องมือแล้วเดี๋ยวนี้เครื่องแต่งหน้ามันเยอะแยะมากมายไก่กองไปหมด
เออ
นี่คุณเลิกคิ้วอยู่ไหม เฮ้ย
อืม
ทำอะไรเนี่ย
ลงแป้งลงแป้ง
ลงแป้งเหรอ <coughs> นี่โบกลงแป้งหรือโบกปูนเนี่ย ทำไมลงหนักจัง
อย่าถามเยอะเลยกุนเชียงรีบแต่งอยู่เนี่ย
เออมึง หน้านวดนะเปิดร้านนวดดีเลยนะ สับดีจังเลย
อืม
มึงอยากให้มันหนานะเว้ย
เออ รู้แล้วไม่นั้นมันหน้ามันลอย ลงแป้งเยอะหน้ามันลอยไง
อ๋อแต่ตัวจมอย่างเงี้ยเลย
ไม่ใช่
เล่นทะเลอ่ะ
หมายถึงหน้ามันขาวเกินไง
อ๋อเราก็ต้องโบ๊ะแป้งทีหลังเลย หนาไปปะเนี่ยทำไมกูตึงจังวะ
อืม
เออ คิ้วเอาสีคิ้วเคยฟังเพลงนี่ไหมคิ้วอ่ะคิ้วโก่งดังวงพระจันทร์ใครกันมันหรือมันจึงได้โกง โกงไหมเนี่ย
ได้ไม่โกงหรอก
ไม่โกงนะ
อืม
กูไม่ชอบคิ้วโก่งไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะ มันคันคันหางตากูด้วยนะเนี่ย
อืม
บ้าบอคอหันพวก โอ้โหเมื่อกี้นี้นึกถึงคนที่แบบว่าเขาสูบบุหรี่เลยอะ
ทำไม
เนี่ยที่มึงเอาแป้งโบ๊ะเข้าไปอะ
เขา
<coughs> คนที่ไม่สูบบุหรี่อะ
อืม
แล้วคนที่สูบบุหรี่เขาก็สูดฟันเข้าไปอะไรเงี้ยมันไอนะ
ใช่
เออมันไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วขายทำไมก็ไม่รู้
อืม
เออของไม่ดีก็มาขาย
อืม
เลิกได้ก็เลิกซะ เนอะ
อืม
สูบบุหรี่เป็นมะเร็งที่ปาก
ใช่
เป็นมะเร็งที่ลำคออะไรเงี้ยเนาะผู้ชายสูบ
อืมอืม
เออนี่ถามหน่อยสิ
อืม
แล้วผู้หญิงที่เป็นมะเร็งปากมดลูกเขาสูบตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้สงสัยเฉยๆไม่ได้อยากจะรู้คำตอบหรอก แค่สงสัยอ่ะ
เออ
เออทำไมแต่ว่าบุหรี่บางซองเนี่ยบางซองก็สูบได้บางซองก็สูบไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็สมมุติแบบว่าถ้าเกิดมันเป็น บุหรี่ข้างไอ้ข้างซองที่เขาจะเขียนน่ะ
อืม
เออไอ้อะไรนะสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อปอดอันนี้เราก็อย่ามาซื้อมาสูบ สูบบุหรี่เป็นมะเร็งเราก็ไม่ต้องสูบ สูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อคนรอบข้างอันนี้เราก็ต้องซื้อมาสูบได้ เราไม่เป็นไรให้คนอื่นเป็นแทน
แล้วจะให้เขียนว่าอะไร อ๋อ
เออเป็นอันตรายต่อคนรอบข้าง
นี่เป็นคนช่างสังเกตนะเนี่ย
ช่างสังเกตสิ เป็นคนฉลาดเลยดิช่างสังเกตอ่ะ มึงแต่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวซิลิโคนหลุด <laughs> ถูขนาดนี้เลขขึ้นจมูกกูยัง
อืม
นี่แล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากให้คนสูบแล้วก็เขียนไอ้นี่เลย
เขียนอะไร
สูบหาพ่อ สูบหาแม่ แต่เด็กกำพร้าคงสูบกันเยอะเนอะ เขาอยากจะหาพ่อหาแม่กันนะ
ไม่เอาเด็กก็ไม่ดี
ไม่ดีอะ
ตาตาสีอะไร
ฮะ
ตาตาสีอะไร
สีอะไรก็ได้อะมึงท้ายกูลงเรือลำเดียวกับมึงแล้วเนี่ย มึงกล้าพูดอย่างนั้นกูก็ต้องกล้าทำทุกอย่างอะ กูไปขัดอะไรได้แล้วกูก็รับเงินเดือนจากมึงเนี่ย รับเงินจากมึงหากินกับมึงกูมาขัดมึงได้เหรอ ขัดกันก็เดี๋ยวงานกูอีกหลายงาน เราจะมองหน้ากันไม่ติดเอา เราทำงานด้วยกันแล้วอะไร
ตาตาสีอะไร
ฮะ
ตาสีอะไร
ตาสีอะไรไม่รู้แต่ลาสีน้ำตาล อะไรวะ
<laughs> หลับตา
พูดกูไปเรื่อย กู
หลับตาดี
เมาน้ำปลาสิ
ๆนั่นเหรอ
มึงเทเยอะมึงต้องรักษากูดีๆนะ
อืม
กูอยู่กับมึงอีกนานน่ะ มึงจะให้กูเป็นไร
รู้แล้วรู้แล้ว
ราชัน
อืม
มึงอย่าลงหนักนะสีอ่ะ
อืม
มึงลงหนักไปเนี่ยกูลืมตาไม่ขึ้นเลยนะ เลือนลาง แก้มอย่าให้แดงมากนะ เดี๋ยวเขาจะนึกว่ากูเป็นพญาวานอนก็ พญาอะไรนะ แดงเป็นตูดลิงอันนี้ก็พูดกันนะ
อืม
อะไรเนี่ย2วันออกพรรษา3วันตักบาตร อะไรวะน่ะวันตักบาตรบาโตร บาตร
ตักบาตร
ตักบาตรตักบาตรเทโว
อืม
ตักบาตรเทโวทำบุญใส่บาตรข้าวต้มหาง มันใช่ไหม
ทาปากแล้วสุดท้ายแล้วจะเสร็จแล้ว
วัดเตาปูน เมื่อก่อนนี่เขามีประวัติไงประวัติวัดเตาปูนน่ะ เมื่อก่อนนี้ไม่มีนี่
อย่าเพิ่งพูด
เมื่อก่อนเนี่ย วัดทุกวัดเนี่ยเขาเป็นกองฟอนหมดไง วัดหลายวัดเนี่ยมีที่เนี่ยเป็นเตาปูน เป็นวัดแรกในประเทศไทยที่ใช้เมนเป็นเตาปูนน่ะ ใช่ไหมอันนี้กูใช่ถูกไหม
เออ
เรียนประวัติศาสตร์มาไงกูอะเรียนประวัติศาสตร์ต้องเรียนนะ ไม่เรียนไม่ได้ประวัติศาสตร์ไทยอะเรา คนไทยแล้วต้องรู้ประวัติศาสตร์เรามั่ง
เดี๋ยวมันเลอะ
อะไร
จะทาปาก
มันไม่เลอะไม่เละอะไรทั้งหนาหรอก มึงทาให้มันดีๆอะทาขอบอย่าไปทา ทาให้มันอยู่ในปากกูแค่นั้นแหละอย่าไปทาออกมาข้างนอกไม่เอา
อืม
เออ แน่ไม่ใช่เมื่อกี้แบบ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ลองจุพิลาชันไง
เสร็จแล้ว
จุพิลาชัน
นั่นแหละสวย
หัวหน้าพิจารณาไล่ตะป๊อกออกไปบ้างได้ไหม
ทำไมอ่ะ
แกไลฟ์สดทั้งคืนเลยว่ะ
<laughs>
รำคาญตะป๊อกกันแล้วเนี่ย
อ่ะใส่ชุดเลย
ฮะ
ใส่ชุด ไหนดูดิ
สวยไหมเล่า
สวยสวย
ไก่งามพระขนคนงามพระแต่ง ไม่ถอดหรอกไม่ถอด คุยกับใครอะ
อยู่ไหนเอ่ย ใส่ตรงนี้อีกในแขนเห็นไหมฮะใส่ได้ปะเนี่ย เออ นะ ได้ได้ได้เดี๋ยวราชบุตรมาแล้ว
รูปร่างกูจะเหมือนปลาหมึกไหม
<laughs>
ไม่เหมือนแน่นะ
เออ
ปลาหมึกกล้วยอะไรอย่างงี้
อืม ได้แล้วมานี่มานี่ อะไรอีกถุงนอกถุงนอก
ว้าว ดูสโนไวท์ด้วย
อ่ะ
คนแค่จังเชด ชอบดูตอนเด็กชอบดูตอนแรกนึกว่าตัวเองเป็นกระเทย
เขา
ชอบดูหนังสโนไวท์ข้าบอกก็แตก
เด็กเขาดูทุกคนแหละ
สโนไวท์คนแค่ทั้งเจ็ด
เออ
คุณครูก็เปิดให้ดูไง
อ๋อใส่ถุงนอกก่อนอีกข้างหนึ่ง
คุณครูเขาบอกให้ออกกำลังกายนี่ ตอนเด็กๆอ่ะ ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาเพราะนกผูกตาโต
อืม
จำได้ครูคงสอนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่เหมือนสมัยนี้ไงสมัยนี้มันเล่นโซเชียลด้วยกันเมื่อก่อนเนี่ยเขาสอนให้จำ
แค่นี้
ทำไมมันมีนี้ด้วย
ส้นมือ
ส้นมือ
ของนอกไงฝรั่ง ตัวใหญ่
มันไม่ถนัดกับ
เขาตัวใหญ่
อันนี้ถุงนอกเหรอ
อืม
ทำไมเหมือนถุงในกูเลยล่ะ
เออมันบังเอิญเหรอมั้ง
เหมือน มันบังเอิญ
เออบังเอิญ อ่ะใส่วิกนะ
ขอดมหน่อยดิ
ใส่
คัดจมูกพอดีวิก
คนละวิกกัน
เห็นชุ่มๆอ้าว แล้วกูก็โง่
อืม
เลือกใส่ถุงนอกและกูจะใส่วิกยังไงล่ะ
เหมือนชอบ ได้ได้น้องแฝด
โอ้โห หัวเราะเป็นM16เลย <laughs> น่ารักขอบคุณครับ ตลก ไอเนี้ยเหมือนเหยียบขี้ดินมาเลยอ่ะ มีกิ่งด้วย
ตัดก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อใหม่จ้ะ
มีนี่ให้กูดูไหมเนี่ยเดี๋ยวกูจะจัดเองเลยไม่ได้มาทิ้งๆว่างๆลูกมาทำมาหากินหลิดจ้ะ
มี
ไอ้ชัน
ตกใจอะไร
มึงจะไปไหนไกลนะ
ทำไมอ่ะ
จะกลัวตัวกูเองซะแล้ว
เออนั่นแหละสวยแล้วน้องแป๊ะ
ฮะ
ได้แต่งได้แค่นี้
แต่งได้แค่นี้ก็เอาอะ
ไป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 
เดี๋ยวรอให้พวกราชบุตร
ซ้อมเลยซ้อมเลย
มาซ้อมพี่ราชันพี่ราชันไปไหนอะพี่ราชัน
ดูดิ เห็น
ว้ายเหงาเป็ดที่คะ เป็ดเหงาอะพี่ราชันอย่าทิ้งนะใช้ได้อีกหลายงาน ของแป๊ดเอง
วางดีๆเดี๋ยวใครเหยียบก็จะติดเท้าเข้าไป
พี่ราชันดูสิอันนี้นิ้วชี้หรือนิ้วโป้งหนูอะ
ใช้ความรู้สึกสิจ๊ะ
จะหยิบไม่รู้ไหนเนี่ย <laughs> เอาละนะ โอ้ย
ล่วงมาแล้ว
ต้องส่งต้องใส่ได้เป็นไรไส้
แป๊บ
พี่ราชันเขา
แป๊บ
พี่ราชัน เนี่ย
เสียงเป็นไร
เดี๋ยวเรา ฮะ
เสียงเป็นไรอะจ๊ะ
เอาเสียงดัดจริตของผู้หญิงไง
อ๋อ
พี่ราชันเขา
จ๋าน้องแป๊ด
เดี๋ยวเราจะต้องแต่งงานกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
เนี่ยพี่ราชันเราแต่งงานกันแล้วเราก็ต้องเข้าหอใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
เราแต่งงานกันเราเข้าหอกันเรามีอะไรกันนะ แล้วเราแป๊ดก็ต้องท้องใช่ไหมคะแล้วพอแป๊ดท้องได้9 เดือนแป๊ดก็ต้องคลอดลูกใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
พี่ราชันช่วยแป๊ดคิดทีสิว่าจะให้แป๊ดออกทางไหนดี
ทางไหนก็ได้
เหมือนแม่พอได้
เหมือนเหมือน
เนี่ยเล่น
นี่ถ้าหากว่าองค์ราชบุตรมา ก็
เป็น
เป็นผู้หญิง
อย่างเงี้ยเป็นได้หลายอย่างเลย
เฮ้ย
อันนี้เป็นแม่ติตางก็ได้ด้วย
เสียง เฮ้ย เสียงเหมือนมากเลย
ได้สิ แม่
ชอบเหรอเป็น FC
เป็น FC แม่เขา
ไหนจะพูดสิ
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยววิกหลุดจ้ะ
ต้องถาม แม่เคยดูอยู่เทปหนึ่งอ่ะแม่เหมือนแม่จะเหนื่อยออกงานเยอะอ่ะแม่เขาเต้น
อะไร อ่ะ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
<laughs> แล้วแม่ก็เฮ้ย <laughs> แล้วแม่ก็เซนิดหน่อย แต่แม่แข็งแรง
ครับที่เขาพูดว่าเนี่ยเหรอก็เหนื่อย
อะไรนะคะ โอ้ยไม่กล้าปิดปากขำเลยอ่ะ เป็นถุงมืออันเดียวที่ไม่กล้าปิดปากขำ
ทำไมอ่ะมันใหม่ใช่ไหม
มันใหม่กลัวจะเลอะปากแป๊ด พี่ราชันนี่ครับ
จ๋าน้องแป๊ดเดี๋ยวองค์ราชบุตรมาก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะยังไงเราจะบอก
อยู่ข้างในใช่ไหม
ถ้าบอกตอนเขาโกรธเขาก็ยังหาเรื่องฆ่าเราแน่เลย
ใช่ใช่ใช่นี่พี่ราชันช่วยแป๊ดคิดธีมงานทีสิว่าจะให้งานแต่งเราอะใส่สีดำเนาะ
ทำไมอ่ะใส่สีดำอ่ะ
เหมือนไว้อะไรอย่างเงี้ย
แป๊ด
ไว้อะไรผู้ชายที่ไม่ได้แป๊ดไปไง
อ๋อ
ใช่ เจ้าใส่สีดำไว้อะไรให้กับอีพวกผู้ชายที่ไม่ยอมเลือกแป๊ด
อืม
ผู้ชายอะนะ
เขาจะเสียใจไหมอ่ะ
ฮะไม่รู้ว่าจะเสียใจหรือเปล่าแต่ว่าแป๊ดอยู่พี่ราชันแล้วพี่ราชันต้องดูแลแป๊ดจริงนะ
เดี๋ยวพาไปตกหมึกนะจ๊ะ
ฮะ พาไปตกหมึกเหรอ
เดี๋ยวพี่พา ใช่พี่จะพาแป๊บปล่อยก
พี่ราชันจะตีแป๊ดตกเรือแทนนะ
ลับธรรมชาติ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพราะว่าพี่รักน้องแป๊ดอยู่แล้ว
ค่ะ พี่ราชัน ไฟดับของพี่ราชัน
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ดับจ้ะ
ไฟดับไหมครับโอ้
ไม่ยอม
แหมการไฟฟ้าทำงานรวดเร็วจริงเลย
ไม่ยอมอีกไม่ยอมไม่
อืม
ยอม
แต่งงานด้วยเหรอนะไหนล่ะเจ้าสาวฮะไหน
เออ
แป๊ดเองเขา
เนี่ยเหรอ
เนี่ยนะ
แป๊ดเป็นเจ้าสาวของพี่ราชันเองนะครับ
เนี่ยเหรออีแป๊ดอีเป็ด
กูชื่อแป๊ด
นี่มันตัดเลียนแบบทรงผมกูเหรอ ฮะ แล้วให้จะฉกแล้วว่ะ
มึงแน่จริง ทายให้ออกสิกูคว่ำหรือกูหงายมืออยู่
นี่มันพิการเหรอเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยฮะ นี่มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันมือเหมือนไม่มีมือเลยตอนเนี้ย
มึงตัดทรงผมอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ตัดตรงเดียวกับมึงไง
ทรงเดียวกู
เออไปตัดร้านเดียวกับมึงอ่ะ
อีเวนกูไม่ชอบกูเปลี่ยนทรง
เออ
กูไม่ต้องการเหมือนใคร
ว่าถึงว่าผูกคอมา มึงนี่มันร้ายกาจนักนะ
นี่แสดงว่าดวงไม่ค่อยดีนะมึงอะ
มึงทำไม
คิ้วตก
ถึงคิ้วจะตกแต่กูเรียนไม่ตกนะ
มึงอย่าเอาเท้าชี้หน้ากูนะ
กูไม่ได้เท้า
อ่ะ
เฮ้ยเออจะหายเหมือนแม่กูเลย ต้องมีสี่เท้า
อย่า
นี่
ไม่ต้องไม่ต้อง
เออแล้วนึกถึงแม่
นี่ แม่
ว่าไงโย
เดี๋ยวขอคุยอะไรหน่อยสิ
อะไรอ่ะ
มึงไปพบรักกันยังไงเนี่ย
เอาพบรักกันตั้งแต่อยู่ปอเตรียมห้องกอแล้ว
อุ้ย
กูรักกันกูรักกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยเขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาส
บ้า บุพเพสันนิวาส
พี่ราชันมันยืมลังลบ
เออ
พี่ราชันมันยืมลังลบนี่เราก็มองตากันมองกันไปมองกันมาแล้วรู้สึกว่าเหมือนไฟช็อตตา
เออ ไฟช็อตไปเลยเหรอ
ไฟช็อตตาแล้วก็บอกรักกัน แล้วก็รักกันเป็นแฟนกันตั้งแต่ตอนนั้นมา
เฮ้ยมึงง่ายขนาดนั้นเหรอ
รักกันไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวกันเพราะตอนนั้นยังเด็กอยู่
อ๋อยังเด็กยัง virgin อยู่
ใช่แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แป๊ะเสียตัว
เฮ้ย จริงๆมันอะเสียสาวแน่เลย
เฮ้ย
ไม่อยากจะพูดเลยพูดแล้วบาป
เฮ้ยเป็นยังไงต่อวะ
ค่ายธรรมะวันนั้น
ใครธรรมะ
ใช่
โอ้โห
ในวัดในวาเนี่ยนะ
ค่ายธรรมะ แป๊ะอาบน้ำกับพี่ราชันด้วย
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยป้าเขาต้อง
พี่ราชันน่ะฟองทำสบู่ตกเราก็รู้ว่าสบู่ก้อน
เออแล้วไง
สบู่เหลวอะสิ ก้มเก็บตั้งนานเลย
อะไรวะ
กูลงไปเก็บไปกอบจะเข้าขวด
โอ้
พี่ราชันอยู่ข้างบนทีนี้พี่ราชันก็เพลินเลย
มึงนี่ อ๋อนี่เหรอที่ทำให้ราชันน่ะหลงมึงอ่ะ
ใจ
โอ้ยเวนกรอบจมูกโอ้มึงนี่เนาะสุดจริงๆ
นี่
น่ารัก
นี่
นี่หน้ามือหลังมือเนี่ย
หน้ามือ
มึงนี่ต้องให้ทาย
นี่ไปหาเจ้าสาวมาจากไหนเนี่ยฮะอ๋ออย่าบอกนะว่ามาจากเขาสามลูกใช่ไหม
อ่ะ
โหดูสิหน้าตูดลิงเลย
เอาอะไรนะ
เขาสามลูกอะ
เขาสามมุก สามลูกที่ไหนล่ะ สงสัยอยู่ใกล้ๆ
เขาบอกมาได้ยินนะสามลูก
เขาบอกเขาสามมุก ตาพวยเพี้ยนแล้วหูยังเพี้ยนอีก
เฮ้ยเขาอยู่ใกล้ๆกับเขาสามมุก
เอ้ย
มึงอย่าว่านางเอกนะ
นี่จริงจังเหรอเนี่ย
จริงจังเรื่องอะไร
ไม่ติดเล่นด้วย
ไม่ติดเล่นก็ไม่ต้องเล่น
โมโหอยู่นะ
อ่ะ
มันจะแต่งงานกับพี่ราชัน
ไม่ได้แต่ง
ทำไมไม่ได้แต่งของฉันเป็นแฟนพี่ราชัน
ก็บอกแล้วไงว่าถ้าจะมีเมีย
เอ้ย จะสิงร่างแล้วน่ะ
อย่าส่งสายตาแบบนี้สิจ๊ะ ไปนอนหนุนหมาที่ไหนมาจ๊ะเนี่ย
หนุนแม่หนุนแม่
อ๋อบอกแล้วไงถ้าจะมีเมียก็ต้องหน้าตาเหมือนเรา
เออ ก็ไม่เหมือนตรงไหน
ไม่
คิ้วก็เหมือน
ไม่เหมือนตรงไหนอะ
หน้า
มาจากไหนเนี่ย
มาจากเขาสามลูก
เอาราชบุตร
หน้ามึงนี่
มาเที่ยวใหญ่นะ
ไม่แต่งใครมาเรียกเจ้าสาวเจ้าบ่าวเขา
แน่
นี่
แน่กระหม่อมฉันก็ต้องแต่งพะยะค่ะราชบุตร
ไม่ยอมพี่ก็ไม่ยอมไม่ให้แต่งหรอก
กระหม่อมฉันแจกการ์ดแขกไปหมดแล้ว
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ให้แต่ง
ถ้างั้นมีอยู่ทางเดียว
พี่ราชันต่อย
โอ้โห จริตจักร้าน
ถ้าไม่อยากให้กระหม่อมฉันแต่งงานถ้าอยากให้กระหม่อมฉันยกเลิกงานแต่งงาน องค์ราชบุตรก็ต้อง
มึงนี่หน้า
เป็นอะไรนะ
มึงกล้วยตีนเต่าแล้วมึงเนี่ย
องค์ราชบุตรก็ต้อง ตัดหัวอีแป๊ะให้กระหม่อมฉันไหมอะค่ะ
เอาไอ้ชัน ได้ มา
ราชันทิ้งแป๊ะไปทำไม
องค์ราชบุตร
เอาแล้วครับ
วันนี้นะ
ตายแน่
ตายดีนะอีแป๊ะเข้ามา
โอ้โห ลีลา ไม่ตายดีแน่
นี่ อยากตายบ้างยังไงเข้ามา
ไอ้แป๊ะอย่า
นี่
โอ้โห
ดูมัน
มันเยอะเลย
นี่
โอ้โห
เราตะคริวกินแล้วมั้ง
อย่า
เอาแล้วครับ
ตาม
อยู่ไม่ได้ครับนางแป๊ด เอา เย้ ชมการแสดงไปเรื่อยครับท่านผู้ชมที่เคารพ ยิ่งดึกยิ่งสนุก
อ้าวเฮ้
เฮ้ย
ดูสิครับว่า ไอ้กุนเชียงจะรอดไหมในค่ำคืนนี้
อี แป๊ะ
โอ้โหมาเป็นผีจีนเลยครับจะ เฮ้ย เฮ้ย